สวัสดีครับ เรามาทานยำนะครับ
ตัวใหญ่มากนี่ดูนี่เดี๋ยว
ปูตัวใหญ่มากเลย
นะเดี๋ยวจะจัดให้
มาแวะร้านยำที่ หลังมหาลัยหัวเฉียวนะครับ
นี่อ่ะ
บ้านเอื้อครับ ปูตัวใหญ่ครับ เริ่มทำเลยครับ ครับ รสชาติเปรี้ยวหวานร้านนี้ ของสดนะครับ อร่อย วันนี้ก็จะสั่งไป2อย่างครับ วันก่อนก็สั่งไป2อย่าง มียำแซลมอน แล้วก็ยำปู ของสดครับ ถ้าของไม่สดผมไม่ซื้อครับ หน้าตาแม่ค้าครับ ตอนที่เราไปซื้อร้านยำนะครับ อยู่ที่ หลังมอหัวเฉียวครับ ไปได้ประมาณนี้ครับ น่าทานไหมครับ ยำ อันนี้จะอยู่ราคาประมาณ140 บาทครับ ได้เยอะมากปูใหญ่